นี่คือเมือง Esslingen เมืองที่เพื่อน ของครูอออยู่ นี่เป็นสถานีรถไฟนะ แต่ก็มีรถเมล์รถเมล์จอดอยู่ตรงนี้แหละ มีสถานีรถไฟ นู่นสีแดงๆที่ขึ้นมานี่ อ่ะ ไฟขึ้นมาตรงนี้ พอขึ้นมาเสร็จแล้วก็ เดินขึ้นมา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 แล้วก็มี มีคน โอ้ย คุณนายคุณนายเนี่ยโอ้ยคุณนายแท้ๆนี่ผู้ใดเนาะนี่ เจ้าเป็นไผข่อยเป็นไผนี่เอ้ยคือสวยแต่เนาะ
ชมพูวันวันนี้ต้อนรับด้วยสีชมพูนะคะ
คือ คือสวยจังเลยเนี่ยเพื่อนสาวแต่ละคนเนี่ยโอ้ย
เจ้าของก็ไม่ใช่ย่อยนะนุ่งกางเกงสีชมพูมานะจ๊ะ
ดิ ดิ ดิดิฉันนี่ก็ไม่ทราบว่าดิฉันนี่ จะต้องมาเจอพวกคนสวยอะไรอย่างนี้ นี่คือเมือง Esslingen บ้านครูอีทอยู่เด้อนี่เด้อนี่มาเจอกันแล้วเราจะไปต่อ นะเราแล้วเขาจะพาฉันไปไหนก็ไม่รู้เอาตามเขาไป
พาไปชมตลาดสดปะ
ไปพาไปชมตลาดสดเนาะ
ยังไง ยังไงก็ยังไงละอ่ะ
อ่ะ อืมอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะถือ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 ตรงนี้
ถืออะไร
ถือ ถือตรงนี้อ่ะ
อ๋อแล้วเขาแล้วเขาก็จะไป
เออก็ก็จะไปเขากล้องมึงเออเออเอามาได้ดี
เออจากแล้วแล้วก็ไม่บอกอ่ะ
นี่ฉันนี่ฉัน
เห็นแต่ว่าต้องไปฝั่งนี้
เออฝั่งไหนฉันก็ถ่ายหมดแหละของแก ก็อจ้า มามามา Esslingen นะ กางเกงสีชมพู <laughs> ขอบคุณมากๆที่ชวน เดี๋ยวเราไปบ้านน้าแปวกัน
อืม จ้ะ
นะโอเคถ้างั้นก็เอามาคืน
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาไปคืนค่ะ
อืม
เดี๋ยวพาไปซื้อผักหน่อย
พาไปไหนก็ไปมาแต่แกนี่ นี่ เมื่อวานเมื่อวันก่อนก็มาหมู่กันก็พาเขาไปนี่กูคอยก็ถือของอย่างนัก
วันนี้วันนี้ก็พามาอีก
วันนี้ก็พากันมาอีก
มาอีก
เออ วานก็ไปดูคอนเสิร์ตนะชุดนี้ก็สวยแต่สีชมพู ฉันจะซื้อก็โอ้ยยังดอกเฮ้ยเอา
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปซื้อ
เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีจ้ะ